เล่นยังไงให้ Rider Launcher อยู่กับเรานานๆนะครับ ในอุปกรณ์ในการแข่งขันเบเบก็จะประกอบด้วยอยู่เนี่ย Rider Launcher หรือว่าเขาเรียกว่า booster แล้วก็เชือกมัน ส่วนนี้ก็เป็น blade ratchet bit สนาม 1 2 3 4 ก็มี 4 อย่าง หรือว่าเล่นได้เลย เราลูดเข้ามา มันจะเขียนว่า in แล้วเวลาใส่นะครับ ใส่เข้าไป แค่บิดรู้สึกหน่วงๆหนืดๆก็พอ ปกติแค่นี้แล้วก็ลูด พอลูดมันก็จะตกมา พอลูดมันก็จะตกมานะครับ แต่วิธีที่ผิดคือเนี่ยครับน้องๆหนูๆพี่ๆครับมักจะลูดแบบเนี้ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเรื่องที่ลูดแบบเนี้ยมันจะทำให้เฟืองข้างในอ่ะ มันเฟิดแล้วมันหลวมคือว่าเกลียวหวานนะครับ ไม่สมควรทำแบบนั้น มันจะเสียง่าย แล้วหลังจากเล่นเสร็จนะครับ เนี่ยพวกเชือกมันก็จะโดนพวกฝุ่นพวกอะไรไปเกาะอยู่ วิธีทำความสะอาดห้ามโดนน้ำนะ เอาผ้าเช็ดๆ แล้วก็เป่าเป่าเป่าลมให้มันแห้งๆพอ มันก็มีประมาณนี้ครับผม อุปกรณ์ก็จะอยู่กับเรานานๆ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เรื่องราวดีๆเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามนะครับ